สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมา ขับรถใน Audacity เพื่อพิชิต 1,000 เมตรกัน ด้วยรถคันนี้ นี่เลยที่เราจะใช้ มันประหยัดน้ำมันนะ แต่เสียอย่างเดียวก็คือ มันกินน้ำมันเครื่องเยอะมาก ถ้าน้ำมันเครื่องหมดกลางอากาศนี่มันก็จะดับกลางอากาศแล้วสตาร์ทไม่ติด เราเอา หม้อน้ำแล้วก็เครื่องยนต์ไปเผื่อแล้วกัน เพราะว่ารถคันนี้น่าจะกินหม้อน้ำด้วยนะ มันกินน้ำด้วยนะ มันกินเยอะมาก แต่เสียงเดียวก็คือ เสียทั้งสองเสียทั้งสามเลย ทั้งกิน ออยและกินน้ำแล้วก็ ห้า เลี้ยว แบบ เลี้ยวสุดเลยอ่ะก็จะดิฟ แล้วคันนี้เขาแก้บั๊กแล้วนะ มันกิน นี่เราประกอบเครื่องยนต์แล้วนะ แต่ว่าสตาร์ทติดนะ เพราะว่าเราไปทำบั๊กไง ปกติเครื่องยนต์จะ ต้องอยู่ในห้องเครื่องยนต์ถึงจะสตาร์ทติดนะ ในชีวิตจริงอะ ถ้า มันอยู่นอกเครื่องยนต์ก็สตาร์ทไม่ติดเลย เพราะว่ามันขาดอะไรรู้ไหม มันขาดหัวเทียน ไม่ใช่ดิ หัวเทียนก็ติดกับเครื่องยนต์แล้ว แหล่งกำเนิดไฟก็ต้องอยู่กับรถยนต์สิ อ่ะ เดี๋ยวเราเล่า นิทาน ลูกหมู3ตัวนะ ตอน500 เมตร เดี๋ยวเราตัดภาพไปเลย โอเค เริ่มเล่านิทานเลยก็คือ กาลครั้งหนึ่ง มีลูกหมู3ตัว อาศัยอยู่ในบ้าน แล้วถึงเวลาต้องออกไปผจญภัย ลูกหมูตัวที่หนึ่ง ลูกหมูตัวที่หนึ่งนะ พูดยากอะ ลูกหมูตัว ที่หนึ่ง สร้างบ้านด้วยฟาง ลูกหมูตัวที่สอง ลูกหมูตัวที่สอง สร้างบ้านด้วยไม้ มีกระสุนเติมไหม แล้วนี่ล่ะตีซอมบี้ได้ไหม โอ้ย แล้วเล่าต่อ พอมีวันหนึ่ง มี หมาป่ามา เข้า บ้านลูกหมูตัวที่หนึ่ง ตีเลย เฮ้ยเลือดเต็มก่อน โอเคเล่าต่อ มีวันหนึ่งที่มี หมาป่า เข้า บ้าน ลูกหมูตัวที่หนึ่งที่ทำจากฟาง นะ ก็คือ หมาป่าจะบอกว่าเปิดประตูพูดว่าเปิดประตูให้ฉันเข้าไปถ้าหากไม่อย่างนั้น ฉันก็จะเป่าให้บ้านกระจุย <laughs> มาที่บ้านลูกหมูตัวที่สอง ลูกหมูบ้านลูกหมูตัวที่สอง เขาก็บอกว่าหมาป่าก็บอกว่า เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะ เป่าบ้านและให้บ้านกระจุย แกทำอะไรไม่ได้หรอก แล้วก็ทั้งลูกหมูตัวที่หนึ่งและลูกหมูตัวที่สองมา หนีเข้าบ้านลูกหมูตัวที่สามที่ทำ จาก อิฐที่บ้านแข็งแรงมาก แล้วหมาป่าพยายามยังไงก็เป่าไม่ได้ แล้วเจ้าหมาป่าเนี่ย เจ้าหมาป่านะ เบก แล้วทันใดนั้นเอง เขาหมาป่าก็จะลง ในช่องปล่อง ไฟ ช่องปล่องไฟ ปล่องไฟ เปลี่ยนหม้อน้ำเลยดีไหมเนี่ย เนี่ยหม้อน้ำคันนี้ กระจุย กิน น้ำ หรือเปล่า ก็จบแล้วนะนิทานอ่ะ เรามีเงินจำนวนเงิน191เบอร์ตำรวจ เบอร์ตำรวจ โอ้ดิฟมาก ถามว่า มันหมุนเหรอ ใช่มันจะหมุนบ้างถ้าเราหมุนแรง ยังไงเราต้องรอดให้ไปให้ได้ เครื่องยนต์หน้าตาเหมือนกันแต่ว่าอัตราเร่งจะไม่เหมือนกัน แปลกไหม เหมือนที่ ช่อง Thanks for watching เขาบอกไง ปึ้ง ความแล้วเรียบร้อย กระเด็นออกจากรถด้วย มีกระเด็นออกจากรถ เฮ้ย ต้องงี้สิ เกือบไม่ได้เดินทางต่อแล้วไหมล่ะ ติด นั่นแหละ เนี่ย ขอดูซอมบี้ ไม่มี กับ ดาบคาตานะเลยเหรอ เราแวะบ้านต่อไป โอ้ ลดความยิ่ง น้ำมัน โอ้ โอ้ เหลือ 2.9 ลิตร ก็ถือว่าประหยัดนะ คันนี้ประหยัดมาก เลยอะ แต่เสียงเดียวก็คือมันกิน น้ำมันเครื่องเยอะมาก เสีย ซ่อน โอเค เบรก ไปต่ออุ้ย เฮ้ย นี่มันมีซอมบี้ด้วยเหรอเนี่ย มาจ้าเอกันตรงนี้เลยเหรอ อย่าทำอะไรเราเลยนะเจ้าซอมบี้ อย่าทำ เราต้องเดินห่างจากซอมบี้ซอมบี้จะได้มองไม่เห็นเรา เหยียบหัวซอมบี้ เราให้ซินมาเต็มก่อน จะจน จะเลยเดิม เออนั่นแหละ ตายหมด ขอกินกระเทียมหน่อย อ้อยเหลือเท่าไหร่ แล้ว water เหลือเท่าไหร่โอ้ กินเยอะมาก หม้อน้ำไม่กิน แต่ โอ้ยกินเยอะมาก กิน แก้บัก โอ้ผ่านพายุทอร์นาโดได้นะรถคันนี้ โอ้ ดิฟเหมือนเดิมถนนลื่น อย่าบอกว่ารถคันนี้มันไม่มีระบบการลื่น ไม่มีระบบ DTC อ่ะ เดี๋ยวก็ลื่นเดี๋ยว ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ลื่นนะ เมื่อก่อนเนี้ยขับไม่ได้เลย แต่ตอนนี้เขาแก้บั๊กแล้ว โอเค อยาก อะไรหมด อ๋อน้ำมันหมด1 ล้านปี2 ล้าน โอ้ดาบคาตานะที่เราต้องการเลย เอาดาบ เฮ้ย ตกใจ เออ นี่นะ ทุกคนอาจจะถามว่าคลิปนั้นอะเรามีดาบคาตานะอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราไปเก็บเพิ่มทำไมเพราะว่าเราทำดาบคาตานะหาย มาลุมเลย ซ่อน เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวรอให้เลือดเต็มโอเค หยิบไป เอาน้ำมันไป น้ำมันหมดนะ ได้7 ลิตร อะไรวะ ของยังอยู่ใช่ไหม นี่ ของยังอยู่ดี ตอนนี้16 นาทีละ แบ็ค ดู เร่งสปีดได้ เดินนะเนี่ย โอ้โห โชคดีรถคันนี้ความยาก ถือว่าประหยัดนะแล้วก็ไม่ต้องดับเครื่องเลย แต่เสียงเดียวก็คือกินออย เสีย4,000 เมตรเราจะ4,000 เมตรแล้ว โอ้โห โอ้ หมุนแรงไม่ได้ เลี้ยวแรงไม่ได้ ค่อยๆเลี้ยว ต้องค่อยๆเลี้ยว แล้วแรงเดี๋ยวก็คว่ำ โอ้ เดี๋ยวถึงสะพาน เตรียมตัวดับเครื่อง โอ้ ลูกเกียรติอุกกาบาตมากเลย ใครยิงอ่ะ รอปลา ที่ชอบปลา มากเลยเนี่ย เอ้ย เบรกดิ น้ำมันเหลือเท่าไหร่ 0.2 ลิตร งั้นเติมเลย ไปเลย น้ำ โอ้เราผ่านไปได้หลายรอบแล้ว โอ้ บึ้ม เบรกรถตัวเอง ใช้เบรกรถตัวเอง ในการเบรกซะ ปลา ปลา ปลาปลา อุ้ย เธอยากจนมากเลยเหรอเนี่ย ยากจน ไปดีกว่ามีของ พายุทอร์นาโดอีกโอ้ แล้วคันนี้ไม่เป็นไร กับพายุอันนี้ ไป เบรกก่อนถนนลื่น งั้นเดี๋ยวเราตัดภาพเลย โอเคพายุหายแล้วไปต่อ เบรก ถึง 6,000 เมตรแล้ว ยิง แล้วเราไปปล้น เราเคยไปปล้นร้านลุงแดนแล้ว ปล้น ปล้นปล้น เตรียมเอาดาบคาตานะออกมาเลย ทับทุกแกร็บ เจอน้ำมันเครื่องแล้ว ดู โอ้โห มี oil กับ water ผสมกันด้วย ขับจน oil หมด อุ้ย โอ้ เติมน้ำมัน เสร็จแล้ว เติมออยล์ เปิดฝา เปิดฝา ไปได้เลย โอ้ ไปละ ใช่ครับผมได้ตายไปแล้ว ไม่ใช่ดิ ผมไม่ได้ตายหรอก ดูกันยาวๆไปเลย คือ Ghost Town นี่ หู เดี๋ยวเราแวะ Ghost Town ก่อน เพื่อเอาดาบเงิน มี Ghost Town จัดใกล้ๆกับ Ghost Town ดีกว่า ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะเว้ย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เราตายแล้ว โอ้ my god.